พ่อแหลมไปไหน
กินชิ้นย่างไหม
กินปิ้งย่างหาเต็นท์ไม่เจอไป
ที่ไหนล่ะ
นี่ตามไปเลย ทุกคนรอพ่อแล้ว ระวังหัว
ทุกคนรอพ่อ
ตรงไปเลย ตรงไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแม่มาเดียว เลี้ยวซ้ายตรงไปเลย นี่พ่อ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 นี่
โอ้ยนี่ก็เสี่ยวว่ะ
ตัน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  พ่อเดินผ่านแล้วใช่ป่ะ
มาฮอดนี่ละ
เดี๋ยวผมเข้าก่อนเดี๋ยวพ่อนั่งตรงนี้
พ่อมากินเขา
แฟบแฟบแฟบว่าพ่อมาแล้ว
เชิญค่ะพ่อ สวัสดี พ่อมานั่งผิดกันเลย สวัสดีค่ะ
พ่อนั่งนี่ก็ได้เดี๋ยว
สวัสดี
สวัสดีครับ
พ่อนั่งนี่ก็ได้เอามาให้พ่อหน่อยเอาช่วยผม
บาท
แหข้าวนี
วัน่นี้ปู่แหลมมากินน้ำมูพี่น้อง
เอาพ่อ
ผมจะบังไหมเนี่ย
นี่นี่เอานี่ก็ได้แก๊สแล้วนี่
เอาฝั่งนู้นหน่อย
ปู่แหลมของน้องฮักแพง
เอออันนั้นมาเอานี่ไป เอออันนี้มา
นี่ กินเลยพ่อ พ่อถึงเปล่า
อันนี้ซ่อนซ่อนพ่อได้ไป
ได้แล้ว
ยังไม่ทันเลย เดี๋ยวให้กดก่อน
วางไว้ก็ตรงฮับแพงอ่ะ
ตั้งพี่ก็ได้ตัว
เดี๋ยวตั้งตั้งฝั่งนู้นไม่ค่อยจะเห็นคนหน่อย
ค่ะ
ฟาด
ตั้งมองล่างแดง
เอาเอาตั้งตั้ง
เกือบตัดสินใจหนี้แล้วเรื่องหัน
ตั้งเลยลูก
หาไม่เจอ
<laughs>
พอหาบ่เห็น
ถ้าจะออกมากินก๋วยเตี๋ยวเลยนี่
พ่อเดินผ่านทางนี้แล้วใช่ไหม
มาถึงรถนี่แหละ
อ๋อแต่ไม่เจอ
พ่อแรงบ่โอเห็นอยู่
คือว่าสังเกตเบื้องผ่าสีแดง
เพราะจำไม่ได้
สังเกตมองไหนล่ะ
ผ่าแดง
พี่พ่อพ่อทำเขามาอีก
สดน้ำเนี่ย
ผ่าม่านนี่
ถึงป่ะ
ตรุดมาอีก
พี่แบงบอกว่าเอาเลยค่ะ
มาแต่
ฮักแพง
นี่กุ้งสุกแล้วพ่อ
แถวนี้
นี่สุกแล้วคีบมาเลย
พ่อกินได้ทุกอย่างใช่ป่ะ
ฮะ
กินได้ทุกอย่างใช่ไหมปลาหมึกอะไรกินได้หมดใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่ที่ไอ้ที่ถามไม่ใช่อะไรบางคนเขาแบบไม่กินปลาหมึกไม่กินอะไรเออ
เออพอพอพอ
กินได้ทุกอย่าง
แล้วกินได้หมด
กินไม่ได้แต่หินกับทราย
<laughs> อืม
เอาพ่อ
เอาพ่อกันเนอะ
กุ้งกุ้งโอเค
โอเคโอเค
มันไม่ชอบกินของเยอะ
อ่ะกินไปไม่กินเหรอจ๊ะ
กินเดี๋ยว
อ๋ออัพคลิปก่อน ครับแพรเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับวันนี้
อร่อย
ได้กินนี่เทียละไป
กินกับแม่ตินกินกับพ่อทิพย์ กินกับพ่อแหลม
จะกรอบเลย
บ่บ่ว่าสิกินป่นบ่ว่าสิกินอิหยังก็แซ่บค่ะ
อืม
โหดโหดบ่
โอ้ยนอ
โอ้ บ่ตายดอกลาเอ้ยปากบานปานไปอยู่ใส่กับบ่ตาย
ปวดเจียว
เมื่อตอนเย็นเขาไปเลี้ยงน้ำแข็งใสทั้งหมู่บ้านนะ
วันนี้เหรอ
อืม เลี้ยงเด็กนะ
เดี๋ยวแม่เธอก็มา
อืม
เดี๋ยวแม่เธอก็จะมาตามมา
แม่นุ่ยบอก
บอ
แม่ฮักแพง ไอ้ทำไมไม่ชวนแม่นุ้ยมา
แม่แม่
แม่หนุ่ยบอกว่าไอ้ฮักแป้งหมูกระทะไปส่งเลยแล้วจากจุดเราสันแล้ววะ
แล้วใส่ถ้วยไปให้ ใส่ถ้วยไปให้
แม่หยำไข่เลยว่ะห่อน
กำลังอร่อยนี่ทุกคนดู
ยำไข่
ไข่กับไข่ลงถ้วยของเนาะบ่ได้ไข่ลงถ้วยฮักแพงเนาะ
อืม อืม หมึกกรอบ
ข้าเจ้าก็ปิดประตูวะ ปิดทั้งทั้งหน้าทั้งทั้งหลังกูบ่ให้คนเข้าด้วยกัน
กดแล้วเข้า
อยากคิดอยู่
น้ำจิ้มอันนี้อร่อยหรือเปล่า
อร่อย
แซ่บ
เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะขอบคุณนะคะ
แต่ว่าอันนั้นมันออกสมๆมันบ่
อิ่มไหมเหรอ
บ่สมเท่าไหร่แซ่บ
อืมป้าไปแต่งหน้า
เจอกันบุญละตั้งเดือเข้า บ๊ายบายค่ะ
น่าสิลูกจะโดนแล้วเด้
เอ๊ะ
เขาเจ้าเตรียมปั่น พ่อยังไงปีที่พ่อเต้นบอยอยู่ข้างนอก
เปิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดียว
เปิดเลยเหรอ
เปิดตัวนี้ เปิดประทุนขึ้นเลย เออเออ
มันมีหมองกลาง
ละ
ขอเบาเดี๋ยวเบานี่ก่อน ฟืบเดี๋ยวมันจะล้นฟืบฟืบ
วุ้ย
ว่ามันมันหล่น มันใส่น้ำหลายหมด ตักออก
ตักฟองออก
บ๊ายบาย
อ่าโอเค สวยสด งดงาม
เดี๋ยวไอ้ทิชชู่ซับซับ
เมื่อเมื่อวันนี้ขับรถกลับมาเนาะเกือบอุบัติเหตุละ
อันไหน
เมื่อคืนตอนเช้า อ่ะแพนตื่นเลยไม่ใช่เราวิ่งเลน เลนซ้ายเนาะ เราเลนขวาน่ะมันจะมันจะแซงซ้ายอ่ะแล้วมันไม่เห็นเลนรถผมอ่ะ มันเลี้ยวมาแล้วผมหยุดแบบปี๊ดเลยว่ะไอ้ฮักแพนตื่นปุ๊บเลย ขอโทษสักคำก็ไม่มีอะ
แม่แกะแล้ว
ดีนะไม่เป็นอะไร
เดี๋ยวแม่แกะให้อีก
เสียเวลา
กินเลยเดี๋ยวแกะให้จะได้กินง่ายๆ
โอเคเป็นคนแกะเราไม่ต้องห่วง
พ่อกินหมูกระทะ
พ่อกินหมูกระทะค่ะ
สวัสดีครับ
มามามา
แม่
เนี่ย อ๋อ
แซ่บ
<laughs>
มาแม่ตินจ้าเอาแซ่บ
ปลาใหญ่
พ่อแหลมแซ่บไหม
ใครเติมด้วย
พ่อบอกว่าอย่าเพิ่งถามเคี้ยวอยู่
เขาแรกบอกว่าใครเติมใครเติม
ใช่เติม
ใครเติบรู้จักไหมใครเติบแปลว่าอะไร
ไม่รู้จักคืออะไร
แม่ใครเติบ
ใคร
ใครแน่ใครแน่ก็ใครเติบ
ใคร ใครใครเหรอ
รู้สึกว่าหนู
ใช่ไหม ใช่ใครเหรอไหม
ดีหน่อยอะไรประมาณนั้น
อ๋อ
ยำสองเที่ยก็ได้
ดีหน่อยเหมือนในห้างแพงบอกว่าอะไรนะพุงอ่ะเรียกว่าอะไรนะพุง
ขี้โพ
คีโพเราถามว่าอะไรวะคีโพวะ
ขี้โพด
ขี้โพ
พี่ออนมันเห็นขี้มันเห็นขี้หูหนูมันน่าเกลียดมากๆเธอเลยว่านี่
พี่
อะไร
อย่างขี้หู
อะไรพี่โฟ
พี่ผู้
ขี้โพ
ขี้โพคืออะไรหรอ
ใครใครใครเติบนะใช่ใครเติบใครเติบ
ใครแน่ใครเติบ
ใครแน่
ใครในใครเติบคืออร่อยก็ดี
จ้ะ
ถ้าผมเข้าใจคือว่า ใครเติบใครเติบคือใครวะ
ใครวะ
<laughs> ถ้าเข้าใจนะ ก็เหมือนฮักแพงฮักแรง
เออ ฮักแรงกับฮักแหงก็คนละความหมายเด้
อืม พอที่ตามหาพี่ฮอตดี้
ดีมันแขนแห้งจากสีกลางเลย
ไม่หนุ่ยบอกเอากล้องมาถ่ายน้ำ
เออ
อ่า
บอกมาถ่าย
กล้อง
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เรื่องเหรอ
กล้องอยู่ไหนอะ
ครับ โอมาก ค่ะ
กระทะเล็งไปเนี่ย
ไลฟ์สดเรา
เล็งแล้วมันก็สุดแล้ว
อืมคนดูเยอะมากเลย
ก็สุดแล้ว
กี่ร้อย
แซ่บค่ะแซ่บ
อืม คนดูกี่ร้อย
หกร้อยเจ็ดสิบ
หกร้อยเจ็ดสิบ
ปลาโซ
ก็กระดาษ
ไม่เอากลับไปกายพ่อ เบิ่งคนกินหมูกระทะหกร้อย
คนเมืองไทยก่อน
อะไรครับ
หกร้อยกว่า
ช่องไว้ช่อง
ช่างแม่ติ๋ม
ไม่จริงอ่ะ
โอเคคลิปนี้
โอ้ยเพิ่นมาเบิ่งคนน้อย
เอาไว้ดีคลิปนี้นะฮะก็เอาไว้แค่นี้นะฮะเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้านะครับขอบคุณเจ้าภาพใจะดีนะฮะขอบคุณ
มาเบิ่งพ่อแหลมกินหมูกระทะ
ขี่รถออกไปกิน
บ้านฮักอะไรนะ อะไร
ใครหิวก็ขี่รถออกไปกินหมู
อ่ะพ่อ
อ๋อ
กระทะนะ
ผู้ใดหิวก็เอาไปกิน
แหลมมา หมูเหรอ แล้วหมูให้เอาหมูให้อ่ะ
แนะนำไหนกุ้ง
แนะนำในกลุ่ม เนื้อปลาแล้วเนื้อปลาลง
บ่ใครมักปานใดเด้
ปลายังไม่เอาลง
กุ้งไม่ค่อยชอบเดี๋ยวพ่อพ่อชอบกินอะไรอ่ะ
ชอบกินปลากินไอ้
อ๋อ
เออเอาเนื้อปลา
เนื้อ
เนื้อปลาเนื้อปลา
เนี่ยปลาลงไว้
เอาเอาฝาลง
อ่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ